ดีครับพี่ต่อยครับก็
สวัสดีค่ะคุณตี้นะคะ
วันนี้ก็จะเป็นเคสไตเหมือนเดิมนะครับก็แต่ว่าสำหรับเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่มีงบน้อยแต่ศึกษาผลิตภัณฑ์เนี่ยสนใจมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะทาน โดยเบื้องต้นเนี่ยตี้ก็แนะนำเซตเล็กก่อนคือเซตเล็กเล็กสุดของเราเนี่ยจริงๆก็คือมันจะมีชุด10ซองนะครับก็จะเป็น
เซตเล็ก ค่ะ
UMI 10ซองกับ HRT 10ซอง
อ๋อเอาไปลองทานก่อน
ใช่เนื่องจากว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นระยะ3ไปปลายแล้ว 3B แล้วจะเข้าระยะ4แล้วแล้วก็มีความดันมีเบาหวานแล้วก็เรียกได้ว่า ไม่มีแรงเดินเริ่มที่จะไม่มีแรงเดินด้วยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับว่าความดันเขาเป็นค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้เขาเนี่ย
เหนื่อย
นอนไม่หลับ
มีนอนไม่หลับ
ใช่มีนอนไม่หลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทานพวกยาที่เป็นยาเหมือนคล้ายๆกับยานอนหลับอะไรพวกนี้ด้วยครับคือเขามีอาการสะสมมาค่อนข้างเยอะ
โอ้ ค่ะอืม
ทีนี้เขาเองก็ด้วยงบประมาณที่จำกัด ตี้ก็เลยแนะนำว่าถ้าเคสอย่างนี้ครับตี้แนะนำให้ทานอย่างน้อยๆก็คือต้องมี UMI คู่ HRT อยู่แล้ว
อ่า
โดยอาจจะโอเคถ้างบน้อยก็อาจจะทานเป็น HRT วันละซองก็ได้แล้วก็
อ่า
HRT วันละซอง
อูมิ
ก็อย่าง UMI 1ซอง
อูมิสีเขียวหนึ่งซองแล้วก็
สีเขียว1ซองแล้วก็ HRT สีเหลือง1 ซอง
หนึ่งซอง
โดยที่บอกว่าตี้จะเน้นในเรื่องของการคุมอาหารมากๆเลยเพราะว่า เราทราบดีอยู่แล้วว่าอาหารเนี่ยส่งผลกับไตความดันแล้วก็หัวใจด้วย
ตรงเลย
หลายอย่างเพราะฉะนั้นคือตี้ก็เลยขอเขาว่า ทุกมื้อถ้าเป็นไปได้ให้เหมือนเดิมครับถ่ายรูปส่งอาหารมาให้ดูหน่อยแล้วก็อยากให้ตัวลูกค้าเองรับปากตี้นิดนึงว่าเราจะคุมอาหาร
อ่า อื
คือ
ม
โอเคถ้าเกิดเรามีงบน้อยอะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยถ้าเราฟื้นฟูได้น้อยเราก็ต้องไปลดที่ต้นเหตุด้วยเพราะฉะนั้นขอเคสนี้ที่ขอให้คุมอาหารให้ได้ 100% ก็คือ1ไม่ปรุงเลยเด็ดขาด
อ๋อ อันนี้คือเป็นเคสที่ต้องทำงานนอกบ้านไหมคะ
เหมือนกับว่าเขามีร้าน มีธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อสามารถที่จะ control เรื่องอาหารได้
ใช่ใช่ใช่ก็คือมีธุรกิจส่วนตัวแล้วทำร่วมกับญาติพี่น้องอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยทำให้เขาแบบเขาบอกว่าเขาจะอยู่กับที่อะแต่เขาไปไหนไม่ได้ไม่มีแรงแต่เขาก็ยังสามารถพอทำงานได้
อ๋อ
แต่อาจจะลงไปดูแลลูกน้องอะไรพวกนี้ไม่ได้
อื
อะไรประมาณนี้ครับ
ม ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากทานไปได้สักประมาณ1อาทิตย์ทีนี้เขาก็ส่งคลิปเสียงมา
หนึ่งอาทิตย์ เจ็ดซอง อ๋อ
ก็จะมี
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะมากเดินเยอะ
อ๋อดีขึ้นเยอะมากลากเสียงยาว
เดี๋ยวสั่งพรุ่งนี้
แล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งของอีก
อืมก็คือสั่งเป็นเซต
เซตตอนหลังเขาก็จะเริ่มมาเป็นเซตกลางแล้ว15
เล็ก
15 หลังๆช่วงนี้เขาก็จะกลายเป็นเซตใหญ่
อ๋อ เซตใหญ่ก็คือแต่ก็ยังกินอูมิหนึ่งซองอยู่ก็คือจะสั่งเป็นอูมิหนึ่งกล่องแล้วก็ฮาร์ดหนึ่งกล่องอืม
ใช่เพราะว่า ใช่กับ HRT 1 ซอง ฮาร์ด 1กล่องแล้วก็ ทุกครั้งเขาก็จะส
ส่งอาหารมาให้ด่
งรูปอาหารมาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นต้มมะระ
ู ต้มมะระ
ใช่ใช่กับหมูสับแล้วก็วุ้นเส้น
อ๋อแล้วก็มีปริมาณข้าวอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วสำหรับคนที่ อยากจะดูแลตัวเองสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับที่แนะนำว่าคือหนึ่งคือเราต้องเริ่มจากคุมอาหารก่อน
อืม
พอเราคุมอาหารได้ปุ๊บเนี่ยตัวสารอาหารดีๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเลือกตัวอูมิกับ HRT เข้าไปช่วยได้นะครับโดยเราอาจจะเริ่มจากที่ทานเท่าที่เราไหวก่อน
อ่า ค่ะ
แล้วเราค่อยดูว่าพอเราทานไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เองว่ามันคุ้มค่ากับการดูแลตัวเองจริงเพราะเคสเนี้ย จริงๆมันจะมีคลิปเสียงอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขาสามารถออกมาเดินได้แล้ว ออกไปจ่ายตลาดได้แล้ว
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนน่าจะอยู่แต่บ้านอย่างเดียว
อยู่แต่ในบ้านจนเขาแนะนำคนในตลาดนะครับที่เป็นเบาหวานเนี่ยมาสั่งอูมิกับ HRT เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ใช่ครับใช่เพราะว่า
เขาก็คงเห็นกันนะเนาะว่าไม่ได้มานานแล้วเออ
คือคนที่เคยไปเดินตลาดบ่อยๆอะครับ พอวันหนึ่งที่เขาหายจากตลาดไป 2 เดือน
โอ้
3 เดือนเนี่ยคนในตลาดเขารู้ว่าไม่สบายพอเขาไปเดินอีกทีเขาก็จะถามกันเองว่าเอ้าแล้วอยู่ดีๆลุกขึ้นมาเดินได้ยังไงเขาก็เลยแนะนำมา
โอ้ แนะนำให้ด้วย
ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นเบาหวานก็เพิ่งซื้อไปทานเหมือนกันเบาหวานขึ้นสูงมาก 300-400 เลย
โอ
ใช่แต่คือพ้อคุยแล้วคือ อาจจะด้วยอาชีพด้วยอะไรที่เขาอยู่ในตลาดทำให้เขาไม่สามารถคุมอาหารได้ด้วยอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดหนึ่งก็เลยทำให้
อืม
ในเรื่องของ ค่าน้ำตาลก็อาจจะคุมยากนิดหนึ่งก็ต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องอาหารด้วยครับแค่นั้นเอง
อ๋อถ้าเป็นเคสเบาหวานก็คือทานตัวส
สีเขียวครับอูมิที่ให้ทานหลักๆคือตัวอูมิแต่ทีนี้ที่จะดูอาการร่วมด้วยว่าเขามีความดันหรือว่ามีอาการเช่น
สีเขียว อ่า
อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอะไรพวกนี้ครับ
อย่างเคสเบาหวานที่พี่แนะนำต่อมาเนี่ยคือขึ้นสูงถึง300เลยอะ
ใช่ครับ 300-400 ก็คือที่แนะนำให้อูมิก่อนเลยเพราะว่า
แล้วคุณตี้แนะนำ หนึ่ง
งบเขาจำกัด
หนึ่งซองก่อน
สองเลยครับ
อ๋อสองใช่เพราะว่า 300เนาะ
สองเลยครับเพราะว่า 300ที่มองว่ามันสูงมากมันไม่ไหวเพราะฉะนั้นคืออันดับแรกที่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้พี่ทานเยอะไปก่อนแล้วพอค่าน้ำตาลมันลงเราค่อยปรับ
ไม่ไหวมันสูงมาก อ่า
แต่ทีเนี้ย
มันสูงมากเนาะ
คือพี่ก็ต้องเข้าใจเลยนะว่าพี่ก็ต้องคุมอาหารเพราะว่าตัวอูมิเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลคือน้ำตาลที่มันสะสมอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเราทานเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับทบกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ค่าที่มันจะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยลด
ค่ะ อืม อ่าของใหม่ ไม่ค่อยลด
คือลดนะลดแต่มันอาจจะลดไม่เยอะเพราะฉะนั้นคือในช่วงแรกเนี่ยก็คือเน้นคุมอาหารด้วยแล้วก็อูมิ2
อื ม
ซองไปก่อนทีนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่าเป็นยังไง
แล้วเคสน้ำตาลเคสเบาหวานนี่คือเขาส่งพวกอาหารอะไรมาให้ดูด้วยไหมคะ
ไม่ครับไม่
คุมไหมไม่แต่เราบอกเฉย
เพราะว่าคนเนี้ยเขาเหมือนกับว่าอยู่ในตลาดกินอะไรกินด้วยสั่งด้วยฝากด้วย
ๆแล้ว
แล้วตี้ก็คือได้คุยนิดนึงใช่
เขาฝากมาหรือว่าได้คุยนิดนึง
ตี้ได้คุยนิดนึงแล้วเขาบอกว่าก็เนี่ยมีอะไรก็ส่งมาให้ที่บ้านพี่เขาได้เลยเดี๋ยวเขามารับที่บ้านพี่เขาเองใช่ใช่แล้วเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีตี้
อ๋อ ทางนี้เลยอืม อ๋อ
ก็เขาน่าจะรู้น่าจะสนิทสนมกันอยู่แล้วอะครับเขาเลยเห็นมันกันมาตลอดใช่ใช่ครับ
เราก็ใช้วิธีส่งต่อ ก็คือถ้าเบาหวานหรือไตเนี่ยจริงๆตัวสีเขียวภูมิก็ช่วยได้
ก็อูมิช่วยได้
ดีแต่ส่วนจะทาน1ซองหรือ2ซองเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ใช่ครับ อาการด้วย
อาการ
อาการเป็นหลักนะครับ
เป็นหลัก
จริงๆงบประมาณถ้าจำกัดเนี่ยเราก็มีเซตที่มันสามารถดูแลได้ด้วย
แต่จริงๆแล้วคุณตี้คิดว่าอาการเนี่ยกับความเร่งด่วนของคนป่วยจริงๆสำคัญกว่า
สำคัญกว่าอย่างเคสนี้ที่ทำอูมิ2เลยเพราะว่า
เพราะว่า 300แล้วกิน1
มันไม่ทันที่กลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับไตอีกเพราะสุดท้ายแล้วคนเป็นเบาหวานส่วนใหญ่ก็เป็นไตเพราะว่า
ไม่ทัน ลงไป
น้ำตาลก็เป็นอีกหนึ่งของเสียในเลือดนะครับ ที่ไตจะต้องทำการขับออกแล้วก็ทำให้ตัวไตเองเนี่ยมีปัญหาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็สำคัญ
ก็คือดูอาการเป็นหลักนะคะว่าจะ1หรือ2ซองส่วนว่า
ใช่ครับ
เราไหวแค่ไหนหรือเราอะไรยังไงก็อาจจะเป็นเหมือนที่คุณตี้บอกถ้าบางคนมาเยอะ
ใช่ก็
ก็อาจจะต้องช่วงแรกอาจจะเยอะหน่อยนึงเนาะ
ช่วงแรกอาจจะเยอะ ก็ตามอาการพูดกันง่ายๆว่าตามอาการครับถ้าเป็นเยอะแล้วเรามาทานน้อยๆแล้วเราจะหวังว่ามันจะดีขึ้นมันซ่อมบางที
ตามอาการ ในเวลาอันรวดเร็ว
คือคนซ่อมกับคนความเสื่อมกับคนซ่อมเนี่ยมันต้องสมดุลกัน ถ้าซ่อมไม่ทันความเสื่อมเนี่ยกลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่ามันแค่บำรุงอะ ที่จะบอกเสมอว่าถ้าเราทานน้อยเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่การบำรุงนะเพราะว่ามันจะไม่เหมาะสมกับความเสื่อมที่มันลดลงมากกว่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือการประเมินเนี่ยครับก็สำคัญก็อยากให้ดูด้วยว่าบางทีเนี่ย ที่เราแนะนำให้ทานมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวอาการเองกับตัวค่าเนี่ยมันควรที่จะทานตามนั้น แล้วเราลองทานดูพอได้ทานปุ๊บเนี่ยตี้มั่นใจว่าเดี๋ยวพอเราเห็นอาการต่างๆที่มันดีขึ้น ตัวอูมิกับ HRT หลักๆเราจะดูที่ค่าเลือดด้วยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันเห็นชัดเจนสุดเพราะฉะนั้นคือถ้าเราดูว่าค่าเลือดมันดีขึ้นเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าอูมิกับ HRT ช่วยได้แน่นอน
ช่วยได้แน่นอนนะคะก็วันนี้ขอบคุณเคสดีจากคุณตี้มากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.